สวัสดีครับผมนัทและวันนี้ผมอยู่กับเกม เอกบอพู ซึ่งเป็นเกมเว็บนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเล่นกันมา ลองสุ่มมาจะเจอใคร พ่อหนุ่มหน้าโกรธไทเลอร์ สัวห้างเลย มาอันนี้ผมเปิดก่อน เปิดลูก ลูกฟ้าลงแล้วเมื่อกี้เป็นลูกโล้นลง เกมนี้ผมเพิ่งเจอในเว็บนะซึ่ง น่าจะสนุกอยู่เพิ่งเคยเล่นนะ เนี่ย ตีได้ปะ โอ้เช็ด เล่นลูกไหนไม่ได้เลย จะ ลูกนี้ดีกว่า เฮ้ยลูกนี้ โอเค ค่อยๆไป ตีปึ๊บ ครับผมพอจะเป็นอยู่ครับผมพอจะเป็นอยู่ครับ ซึ่งเกมนี้ผมเคยเล่นเกมพูในโทรศัพท์มาก่อนนะ มีความเซียนอยู่นิดนึง โอ้สวยครับ นี่เล็งนานๆนะ เรียบร้อย เขาเป็นลูกโลนะจะเป็นลูกพวกนี้ เขาเหลืออีก4ลูก เกมนี้มันดูได้นะว่าเขาจะพลาดกี่ครั้ง เพราะว่าอย่างแรกเลยคือ มันจะรู้ว่าไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้นะเช่นเนี่ยลูกนี้มันติดกับสีดำนะถ้าเขายิงมุมเนี้ยเขาอาจจะยิงตรงนี้ลงตรงนี้ไม่โดนแต่ว่าเขายิงมุมเนี้ย มันก็ต้องมุมเนี้ยถ้าเขาอยู่แถวเนี้ยเขายิงไม่ได้เลยเข้าใจไหม คือมันพอจะรู้ว่าลายไหนไปได้ไม่ได้อะ แต่ผมไม่ชินกับเกมนี้เพราะว่าฟิสิกส์มันไม่เหมือนเกมในโทรศัพท์นะ ลูกมันจะ โอ้ขอโทษที่ทำให้โกรธครับท่าน เขาโกรธผมเรื่องอะไรผมก็ยังไม่รู้นะ โอเค แดงตั้งใหม่ได้ดีอะ เหลือลูกตานะไม่รู้จะลงไหม เช็คดู ไม่ลง เยี่ยวโกรธผมอะ <laughs> เป็นเทเลอร์นักโกรธอย่างเงี้ยหน้าโกรธมันกดโกรธมาส่ง มาดูกันนะว่าเขาจะพลาดอีกครั้งหนึ่งไหมถ้าเขาพลาดอีกครั้งหนึ่งคือแบบผมชนะเลยเขาตีลูกนี้มาเขาลงตรงนี้ ผมกะว่าเขาจะลงทางนี้ ไม่ก็ไปทางมันไปได้สองทางนะ แต่เหมือนลูกเขาเร่งอะเหมือน แปลกๆ เรียบร้อยอะ เขาไปดูลูกขาวว่าจะไปทางไหนก็เรียบร้อยอะผมได้ตั้งลูกใหม่ เดี๋ยวผมก็จะตั้งแถวนี้ครับเพื่อให้ลูกมันกลับมา ผมว่าต้องตั้งสปิน แล้วก็สปินไปด้านหลังนะให้ลูกมันกลับมา อ๋อ โอเคครับรอเขาไพ่อีกที เขาจะลงตัวนี้ ยิงตัวนี้แน่นอน เขาไปโดนลูกผมด้วย มันตรงๆไปโดนลูกผมลูกผมน่าจะใกล้อันนี้ขึ้นนะ เขาเล็งอยู่ ผมว่าเขาไม้บรรทัดมาทาบแล้ว อ๋อเฮ้ยฟักอัพเฉย เชื่อถามจริง ปล่อยเวลาหมดเหรอ เล็งนานก็เสร็จผมนะ โอเคแล้วผมได้ เล็งดีนัด มา ชนะเกมนี้มันรู้ว่าชนะหรือไม่ชนะอยู่ที่ วิจารณญาณของผู้คนโอ้ ฟาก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 ผมเผลอปล่อยมือ เชี่ยอะไรไง เราดูว่าไทเลอร์มันจะพลาดนะ มันตั้งเขาตั้งลูกใหม่ได้ หรือเปล่าวะอ๋อตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้ ทำไมกติกานี้ตั้งไม่ได้วะ ช่างมันช่างมัน อ๋อตั้งได้ตั้งได้สรุปตั้งได้ เชี่ย เราจะโดนตรงนี้มาทางนี้ อ๋อหยุดเชี่ยแล้ว ไม่ครับไปกดเล่นเลย สวย แค่บรรจงเลยไงอาจจะลง นี่มันขยายได้ด้วย อ๋อเชี่ยผมเพิ่งรู้ว่าขยายได้ แต่แล้วมันทำไมต้องขยายโอ้เขาพลาดนะ เขาพลาดนะเรียบร้อยบายบายไทเลอร์ ทูริซี่ on fire on fire rematch ไหมไทเลอร์ rematch วะ อะไรคุณคิดอะไรครับผม I'm not hacker นะผมมีคลิปนะ มาไทเลอร์ มาจัดกันอีกสักตาสิ เล็งกัน โอ้แล้วลูกไม่กระจายอะ ลูกอย่างนี้เล่นยากนะเกมอย่างเงี้ย ลูกไม่ค่อยกระจายทีนี้เราจะดูจาก position ของลูกนะว่าตรงไหนมันเล่นง่ายกว่าสำหรับผมว่าลูก ดำเอ้ยลูกโลนก็น่าจะเล่นง่ายนะแต่ผมยิงลูกโลนลงไปลองดูก่อน ดูก่อนนะ โอเคลง ลูกโลนน่าจะเล่นง่ายกว่าเพราะว่ามันมีไม่กี่อันที่ เล่นใหม่อะไรประมาณนั้น You solid โอ้ผมพลาดแล้ว นี่ผมชนะไทเลอร์อยู่หนึ่งตา มาเลยมาเลยไทเลอร์ มันเล่นง่ายกับอันนี้เล่นง่าย ถ้าจะลงอันนี้มันเป็นเกมที่แบบเรารู้ว่าเรา แบบ เขาเรียกเขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งรู้ด้วยว่าจะพลาดยังไง เอาเลย นี่คือเล็งไปไหนนี่เขาเล็งลูกผม เนี่ยลูกนี้ ลูกนี้ มันมีจุดไปอะถ้าผมบอกว่า เรารู้ว่าเขาจะพลาดอีกหนึ่งครั้งเขาน่าจะพลาดอีกหน่อยถ้าผมน่าจะพลาดอีกหนึ่งครั้งนะถ้าผมยิงลูกแดงไม่ออก แล้วก็ลูกเขียวมีโอกาสพลาดเยอะเพราะว่าลูกมันติดกันอะ เขาบอกว่าเขาจะเคลียร์ให้หรือเปล่าด้วยการตีลูกนี้แล้วมันจะไปโดนลูก จับเวลานะไทเลอร์ เรียบร้อย It's mine นี่ผมจะเล่นลูกยากสุดก่อนซึ่งเล่นยากตอนแรกผมอยากจะเล่นลูกยากแต่ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้ว ลูกกลางผมจะมีทริคตีง่ายๆก็คือมันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยเห็นเส้นไหมมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ต่อกัน ซึ่งผมจะอิงจากเส้นนี้มาเส้นบนมาเส้นล่าง มันจะ เห็น หลุมพอดี โอเค จริงๆเมื่อกี้ผมโอ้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 เกือบแล้วเกือบแล้วชอบไปกดเล่น เกือบเสียลูกแล้ว โอเค เรียบร้อย ทีนี้ผมพลาดอีกครั้งหนึ่งละเพราะว่าผมเล่นไม่ได้อะ ลูกคนนี้ผมเล่นไม่ได้ อาจจะเอานี้ ตั้งลูกหมุนตาม มันเล่นไม่ได้เลย โอเค ก็ทำให้เขาเล่นไม่ได้เหมือนกันนะ เกมนี้มันจะมีเรื่องอย่างนึงคือถ้าเราไปไม่ได้แล้วเราก็ทำให้เขาไปได้ไม่ได้ด้วยในตาต่อไปอ่ะมันจะเป็นตาของเราพอดี สมมติแบบ เขาเรียกไงเราเล่นตานี้ไม่ได้แล้วเราก็ตีลูกขาวติดมุมใดมุมหนึ่งที่แบบเขาไม่สามารถเล็งให้ยิงลงได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งตานี้ก็เหมือนกันอะเขาจะเล็งอันนี้ไม่ได้เพราะว่าลูกมันจะไปไม่ไกลอันนี้ก็ติดอันนี้ก็ เล็งตรงนี้ก็น่าจะลงอะแต่ว่า อาจจะมุมได้แค่นี้อะไรมันคิดได้หลายตลบซึ่งเขาไปต่อไม่ได้ครับ ถ้าเป็นผมจะเล่นเลยผมจะยิงนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียลูก เรียบร้อย ลูกแดง เล่นยาก ยากก็ ประมาณ โอเคตั้งลูกแดงอะ You hit the wrong ball อ๋อผมไป ยิงโดนลูกดำก่อน มันไปโดนลูกดำก่อนก็เลยเสียลูก ก็ เขาจะสามารถหยิบไปวางได้นะถ้าโดนลูกดำก่อน ผมว่าไทเลอร์น่าจะหลับ น่าจะง่วงอะ ไทเลอร์ ฮัลโหล ฮัลโหลมาสเตอร์ ไทเลอร์น่าจะหลับ ก็ ใช่ อันนี้ชนะใส่ เชื่อ อ๋อเล่นยาก ไทเลอร์ออกเรียบร้อย เรียบร้อย ก็จบไปแล้วกับเกม X Ball Play เป็นเกมที่น่าสนุกดีนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่เกมต่อไป อาจจะเป็นเกมที่ทุกคนรู้จักก็ได้นะ เจอกันครับ